สวัสดีครับ ผมโก้ถิ่อีสานครับผม
สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเนาะค่ะเนาะ
มาครับ มาเก็บเห็ดนำกันครับผม เห็ดไค เห็ดไค เห็ดเรานี่แหละ เข้ามาละอ่ะ นะ เห็ดจุกูจิกี้อยู่นะ
เอาไม่ได้จุกูจิกี้เนาะค่ะ
เห็ดจุกูจิกี้อยู่นี่นะ
เห็ดไข่เหรอคะเนี่ย
เห็ดไข่ขี้ดิน
มันหกเนาะอ้ายเนาะ
มันหกดอกนั่นน่ะ
ฮะ
หกดอก
แต่ว่าอันเฮาเห็นมันออกมาเฮาบ่เห็นจังซี่แหม
บ่เห็นก็เคลียร์
ต้องให้ บ่ได้ค่อยได้เคลียร์นี่แหละ
โอ้ บานแล้วนี่ บานแล้ว
นี่ค่ะบานแล้ว
ดอกซ้ำนี่พอดี ดอกซ้ำนี่พอดี บ่เห็นได้ ใบไม้พกใบเดียวก็บ่เห็นได้
บ่เห็น บ่เห็น
ใบไม้พกใบเดียวก็บ่เห็นเด้อ
ใจหาย
ดอกงามเลยตัวนี้ พอดีเลย บ่อ่อนบ่นุ่ม ตัวนี้อยากอ่อนอยู่ โพดอยู่นี่ อยากอ่อนอยู่นี่ อ่อนก็เอา
ไป
เอาไปแกง บ่ป่นดอก สิแกงเอา เสียบไม้บ่ฮะ เสียบไม้ปิ้งบ่ฮะ โอ้ ดอกอยากบานแฮงรู้นี่
แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ เห็ดไข่ค่ะ
ดอกบานแฮงอยู่นี่
จนขาด จนอันนั้นล่ะ
โอ้ คันมันบานนี่หอมแฮงเลย
ฮะ
บานหอม เอาอยู่บ่นี่ ไปล่างดู ล่างเสียบก่อน ล่างเสียบไม้ย่างไฟหอม พริก ผักหอมกระเทียม บอกว่าทางดอกใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่เท่าชุดแรกปานใด บ่ใหญ่เท่าชุดแรก
ดอกใหญ่งามเลยนี่ ส่ำนี้ถือว่างามเลย งามเลยนี่ บ่ทันได้บานนี่ ฝนตกใหม่ๆ เซาใหม่ๆ มันหลด ผลุดผลิตออกเนาะ เห็ดกันเนาะ
แม่น
ถ้าบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยเด้อ ฝนตกเซาใหม่ๆ นี่
ในป่าปาม
ไปลาบ่นะ
มาเคลียร์มานำเลยด้วยอ้ายนี่ นี่นะ นะว่าแม่นเห็ดอยู่เด้ออ้าย
เห็ดบานแล้วนะ
ฮะ
ดอกที่หกใช่ป่ะ
จังว่า ฝน เคลียร์มองดู
โอ้นี่ปลาหนาม
เออ เคลียร์มองดูอ้าย เทื่อมันมีอีก บ่เห็น ถ้าบ่บานก็บ่เห็นเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้
ดอกบางใหญ่นี่
ฮะ
ดอกบางใหญ่นี่มันบาน
อู้ มีดอกน้อยพร้อมเนี่ยอ้าย ข้างๆ ใต้หั่นเด้ มีแม่นมีดอกน้อยพร้อมบ่ ปรากฏว่ามันแม่นอยู่เด้หั่นเด้ อู้ อันบัง บัง อันนี้คือบังแท้ อ้า เฒ่าแล้วบ่ฮะอ้าย
บานแฮงนี่
โอ้ย ฝนตกพร้อมแล้วเมื่อคืนนี่กะ
ตกมื้อเช้านี่แหละฝนนี่เลย
ตกเบิดคืนนะโลด เอ้า เอ้า มองดูค่ะ
โอ้ ดอกน้อย
เห็นบ่ เอาได้บ่อ้าย
งามนี่
โอ้
ห้อยอย่างนี้เกลี้ยงแท้
จังหวะ เคลียร์มาดูหันน้ำมันต์นะมีบ่ เพราะว่าใบตองมันหนา ปกมันจะบ่ค่อยเห็น
ดอกใดบ่เห็นก็บ่เอา
แม่ก็บ่เห็นก็บ่เอาเนาะ เนาะ
เอาตัวดอกเห็นละ
แสดงว่าเห็ดกำลังออก มันยังดอก
ดอกมันใหญ่อยู่นะ
ใส
ปลาเนี่ย ปลาหนังเนี่ย บาน ดอกมันใหญ่นี่
เอ้า คือตาดีเลยค่ะ
โอ้ย ใบไม้ปก
ฮะ
ใบไม้ปกไว้อยู่
ใส
นี่แหม ดอกมันใหญ่เลยพุ่นน่ะ
ป๊าด มึงกันหานะอ้าย เดี๋ยวเดี๋ยว มึงกันนะ ป๊าด เห็นบ่ค่ะ น้ำเนาะค่ะเนาะ เขาไก่ว่าไอ้คนเก็บขึ้นมาก่อน
สุดอะ ดอกใหญ่ที่สุดเลย ดอกใหญ่อยู่
บ่ได้เฒ่าแล้วเนาะ อู้ ยังงามอยู่
มันไม่เฒ่า บานเต็มที่
พอดีบานเต็มที่
บาน บานฝนตกใส่มันบ่งามได้เห็ด ตามที่จริงบ่ได้เฒ่าเด้ ฝนตกใส่ใบมันเลยบ่งามเสีย บ่ได้เฒ่าเด้ ดีบานเต็มที่เลย
ออกอยู่มื้อนั้นแหน่งเก่าดอกหนึ่งข้างทางหั่นล่ะ เอ้า บ่ได้ปล่อยไฟติ โอ้ เอาซะ ข่อยรถย่าน ข่อยบ่กล้าจับ ป้าค่ะ
ไม้เต็งไว้
แต่เสียดายเนาะ
จนหัวหลุดแล้วว่าตัว
ฝนตกพร้อมแล้วมะ
ละโงกไหม ไปแกงซดน้ำก่อนเด้อ
มันบ่เปื่อยเนาะค่ะ
แกงซดน้ำก่อน
กินได้อยู่ค่ะ ซ้ำ
มันสามดอกกูได้นี่ ขามันยังแข็งอยู่ ได้อยู่ แกงขามันนี่แหละ ติ่งๆ เลยบาดนี้
เอาได้บ่
เอาบ่ได้ดอก
เอาบ่ได้ เฮาก็บ่เอา ปล่อยไว้หั่นละ ปะเป็นเชื้อซะ
พุ้นน่ะ บานเด้อ ถึงไหน
บ่แม่นย่างมาแล้วเหยียบไม้เต็งพร้อมบ่ บางอย่างนี่
บ่แล้ว มันบาน
ฝนตกใส่พร้อมแล้วเนาะค่ะ
อีกดอกหนึ่ง
ฝนตกเบิดคืนหนึ่งเมื่อคืนนี่ค่ะ ดอกนั้นแฮงอยู่อันนั้นบัดนี้ สิเอาได้บ่เนาะ
บ่ได้ดอก
ฮะ
ได้แต่แค่เบิ่งหั่นล่ะ
ง่ายขึ้นบ่าย
บ่เอาดอก บ่เอา มันเอาบ่ได้
บ่เอาดอกค่ะ
เอาเนี่ย
เอาให้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะค่ะเนาะ เห็ดละโงกอันนั้นค่ะนี่ ละโงกบาน เห็ดละโงกเหลือง
ละโงกเหลืองมันบาน ฝนตกใส่
ตกใส่ โอ้ย ฝนรินมาอีกล่ะ
ดอกเดียวดีวะ
จังวะ หาเบิ่งด้วย หาเบิ่งอีกดู ฝนรินมาอีกแล้วค่ะ ถ้าได้ตกก็ตกดี อิหยังนี่ฝนกะ มีบ่อ้าย ฟันงาฟันไม้ค่ะเดี๋ยวนี้
มีด มันมีดฟันอันนั้นเนาะ
แม่น
มีดเก็บเห็ดนี่
มีดเก็บเห็ด บ่แม่นมีด
ฟันปุอยู่กันนี่ มาเบิ่งดูนี่ครับนี่ เห็ดหยังนี่นะ
เห็ดตีนแฮดค่ะ ค่ะ เห็ดตีนแฮด
โอ้ยดี เห็ดตีนแฮดอีหลี ตีนแฮด ตีนช้าง
กินบ่ค่ะ พี่น้องเฮากินบ่ค่ะ แซ่บอยู่เด้อค่ะ สำหรับข่อยว่าเอาไปนึ่งนึ่งละ ตำแจ่วส้มๆ จ้ำ โอ้
ไว้ดอกน้อยมันสิเกิดอยู่นี่
ปะไว้หั่นละอ้าย
ดอกน้อยสิใหญ่
ไป
สองดอก
สองดอกบ่อ้าย
โคนนี่อะไร
โคนนี่ได้สองดอกเนาะ
เห็ดตีนแฮดตีนช้างมันดอกมันโคนเหงาดูเหงาอย่างนี้นะ
มันจะมาออกนำต้นดู่เด้เนาะ เห็ดอันนี้อ้ายเนาะ
ต้นนี้จะบ่มีบ่ เหงาดูต้นนี้ บ่ได้ไปเบิ่งตัวนี้ ดอกใหญ่คักหลาย ปาดเอา
น้อย ใหญ่ก่อน
ซุมดอกน้อยนี่สิออกอีกได้นี่ มื้ออื่นมื้อฮือมาอีกต้นนี่ เอ้ย สวนเด้ ดอกใหญ่คักว่ะ เห็ดโคน ห้อง แม่นบ่
จักเห็ดหยังแหล้วก็เฮาเอิ้นเห็ดอันนั้น เฮาเอิ้นเห็ดตีนแฮด เห็ดตีนช้างเนาะค่ะเนาะ
ตีนช้างตีนแฮดนี่ เอาบ่คือกันนี่แหละ อ๋อ ไข่เยอะ
ปาดบ่ถืกดอกบ่
บ่ ปาดขาบ่ขาด ดอกขาใหญ่ ขาใหญ่ ดอกน้อยมันนี่นะ ยันถืกดอกน้อยมันนำนี่นะ
พอดีเอามื้อหนึ่ง หนึ่งอันนั้น ตำแจ่วส้ม
ๆ แซ่บๆ เนาะ
แม่นค่ะ ไปยังอ้อมมาค้างพุ่น ออกอยู่เงาะ <laughs> ออกอยู่ใต้ อันเงา เงาดูค่ะ ออกอยู่ อยู่รอบๆ เลยเด้อค่ะนี่ อ้อมเงาเลยค่ะ ฮะ ยังบ่ใหญ่เด้อล่ะอ้าย
เอาเลย พอดีกินครับนี่
ใส่
มันก็ออกมาอยู่ในอันไหนบ่ได้ พอดี สองดอก บ่ได้มามื้อเดียว บานไปแล้วเห็ดนี่ ถึงพอดีอยู่นี่ บาน โอ้ บ่ได้มาเบิ่งมื้อเดียว
นี่อ้าย ดอกนี่บานบ่ ดอกนี่เฒ่าบ่
โอ้ คือบานคักแท้นี่
จังว่าเอาอยู่บ่ล่ะ
เอามาเบิ่งดู เอามาเบิ่งก่อนนะ
โอ้ย
บานจนอันนั้นแหละ
เฒ่าแล้วได้อ้าย ปะไว้ซะนะเฮ้ย
เตะมาบายมันก่อนนะ เออ บาย
ฝนตกใส่แล้วเมื่อคืนนี่ก็สิเป็นแบบนี้
เอาไว้
เอาปะไว้นี่ล่ะ
เอาไว้ในหลืบมันทาง
จ้ะ ปะไว้นี่เนาะ เปื่อยค่ะเนาะ เฒ่าแล้วบ่เอาดอก
ธรรมชาติมันดอกเลยเด้ค่ะ
ดอกไหน
ดอกในพุ้น บานคือกันนั่นก็ได้ เฒ่าคือกัน
ดอกนี้ก็สงสัยสิย่านบานอยู่ โอ้ย ย่านเฒ่าอยู่ค่ะ ใส่
บ่ได้มามื้อเดียว
โอ้ย เฒ่าแล้วค่ะ
น้ำมูลนี่เฒ่าหมดแล้วนี่ เฒ่าหมดแล้ว
เฒ่าแล้ว เห็ดเฒ่านี่จากละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเฒ่า บานบ่เอา บักใหญ่เปื่อย
ไปละค่ะ
บักใหญ่
ดอกบักใหญ่เลยค่ะ โอ้ย มันเฒ่าแล้วอ้าย
เอาผ้ามันยังฝนตกใส่
นั่นแหละค่ะคุณน่ะ
โอ้ บ่ได้มามื้อเดียวเนาะ แม่น คันแม่นพวกนั้นก็เอาได้อยู่นี่
โอ้ย บ่เอาละอ้าย ปะไว้ซะอ้าย ปะไว้ซะ
เนื้อมันยังอันนั้นอยู่นี่
นะคะ บ่เอาดอก ปะไว้หั่นละ ปะไว้หั่นละ ให้เกิดปีหน้าซะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดจึ่งขึ่งงามๆ เลยนะคะ
เห็ดพิษ เห็ดน้ำหมาก ไหลอยู่ดอกนี่ ว่าสิเห็ดเฒ่าคือเจ้า เห็ดเฒ่า นี่เห็ดน้ำหมากใต้เงาเนี่ย
ดอกนี้ยังบ่เฒ่าอยู่อะ
มดแดง มดแดง คุณเห็ดอันนั้น เอาเห็ดอันนั้น
ฮะ เห็ดหยัง
เห็ดน้ำหมาก เบิ่งนี่ ใส่ใบไม้นี่ไหม เอาอยู่บ่
เฒ่าแล้วบ่
บานแล้ว บานแล้ว มดแดง ผ้าหางมดแดงนี่ใช่ปะ
โอ้ย นี่ค่ะ ดอกนี้ยังบ่ทันได้เฒ่าบ่นี่ บานซื่อๆ เด้อนี่อ้าย สงสัย โอ้ ยังงามอยู่ค่ะ
มา มา
นี่ เอ้า
งาม
หักเอาโลดเนาะ บ่ต้องเอาตีนเพิ่นมานำดอก เอ้า
มา มา
แต่ว่าพู้นดอกหนึ่งพุ้นอ้ายค่ะพุ้นน่ะ
เอ้ย
เห็นบ่ค่ะพุ้นน่ะ
ไปส่งอยู่ไกลแท้พุ้น
จังว่าพุ้นน่ะ ดอกมันน้อยๆ หนึ่ง บ่เห็นดอกหรอวะ เอาบ่ บ่ต้องเอาดอก มันยังน้อยอยู่อ้าย
มันบ่น้อยดอกเนาะ
เห็นบ่
ใหญ่ส่ำนั้นก็ส่ำนี้ละเห็ดเนาะ นี่
ใส่
ดอกมันบ่ใหญ่เนาะ
บ่ ดอกรุ่นนั่นบ่ ไปซะ โอ้ย
บ่ทันเฒ่าเลยนะ
ฮะ
บ่ทันเฒ่า บานซื่อๆ โอ้ย เจอแต่เห็ดบาน เฒ่าแล้ว
อันนั้นเห็ดหมากแดงเฒ่าแล้วเด้ บ่เอาดอกค่ะ บ่เอาดอก
มัน
เห็ดอีหยังนี่อ้าย ดอกแดงๆ โอ้ ดำๆ นี่แหม
ใส่
แม่น เห็ดเผิ้งอีหยังอันน่ะ
เผิ้งถ่านตัวนี้
ฮะ
เผิ้งถ่าน
เห็ดเผิ้งถ่านก็มีบ่
เห็ดเผิ้งถ่าน
เอ้ย เห็ดเผิ้งถ่านนะคะนั่นเด้
เผิ้งถ่านบ่ทันเฒ่าเด้อ
เออ บ่ทันได้เฒ่า
เออ เห็ดเผิ้งถ่านเอาไว้นี่นะ เอาเสื้อเอาอีกนะ เห็ดเผิ้งถ่านออกแล้วนี่
เอาแต่เก่าบ่มีเด้เนาะ ป่านี่เนาะ
พวกยางทำงานแล้ว เอามาไปแกง
นี่นะคะ สีเดียวกันกับก้อนหินเลยอ้ายพุ่นนะ มื้อนะคะ <laughs> สีเดียวกัน ดอกงามๆ เลยค่ะนี่ เห็น เพราะมันบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
เปลี่ยนเดียวบ่เห็นนะ
บ่เห็น
มันพรางกันอยู่นะ บ่เห็น อ้าวเนาะ
หลุดซ้ำเนาะ หัวหลุดหลุนซ้ำเนาะ บัดทีนี้เนาะ มันก็สิมีหลายอยู่ดอก คันมันอันนี้นะ เราต้องส่องหาดีๆ มันสีคือก้อนหิน ดอกเห็ดก็เด้ อันนี้เห็ดตรงฝนค่ะนี่ เห็ดตรงฝนดอก อยู่ดอกเดียวผู้เดียว บ่เอาเพิ่นดอกค่ะ เห็ดซบนกแขกค่ะนี่
ไปแกงรวมมิตรโลดละมื้อนี้
แกงรวมมิตรได้บ่อ้าย
สิเที่ยงเลยเด้ ไปนี่ก็ไปแกงโลดเลย
หากหน่อไม้จักหน่อสองหน่อมาแกง หน่อไม้บงหวานนั่นแหละ
ดอกน้อยแท้นี่
ใช้อ้ายกระต่ายเห็ดเจ้าฮะ ได้หน่อยได้หลายอยู่บ่
กระต่ายเห็ดข่อยก็ได้
ใส่ พอได้แกงแล้วเที่ยงแล้วบ่
โอ้ย ป่านนี้ละ
นี่ก็หลายอันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ
แกงเที่ยงเนาะ เห็ดตีนแฮด
อันเรียกอะไรแต่เห็ดเฒ่าแท้มื้อนี้เจ้า
เห็ดเฒ่าก็ยาดอก
เห็ดไข่เจ้าอยู่ข้างตลาดอันใต้
อยู่ใต้กระต่าย
มุนเบิดละเห็ดไข่เนาะอ้ายเนาะ
ดอกอะไรมันบานก็มุน ดอกอะไรบ่บานก็บ่มุน
นี่จ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะอ้ายเนาะ
ครับผม
หาเห็ดคือเก่าค่ะ ฝากแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเนาะอ้ายเนาะ ทีมงานถิ่นอีสานเฮานี่แหละค่ะ เอ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ